เธอเธออยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
เย็ดโดกูเด็กกรุงเทพเล่นเยอะจังวะเนี่ย
ทำไมอ๋อจะมาหา
อยากไปอยู่ อะไรนะ
จะมาหาเหรอ
เอออยากจะไปหาเลยอะตอนเนี้ย
มาเลย
เฮ้ยที่มีมีที่นอนให้เรานอนมาล่ะที่นู่นอะ
มี
เย็ดโดจะได้นอนตรงไหนอะ
ข้างเราไง
ไม่นอนข้างนะขอนอนบนตัวเธอได้ปะ
เราอยู่บนตัวเธอได้ปะ
ได้ก็ก็ก็ชอบให้อะไรขึ้นอยู่บนตัวอยู่อะเราอะอืม เธอเธอนอนเธออยู่ข้างบนนานปะล่ะ
กรุงเทพไปกำแพงเพชรกี่ชั่วโมงอะ
ประมาณห้าหกชั่วโมงก็ได้อะ คือคือมาถึงก็ได้เลยอะ
ไปตอนนี้เลยได้ปะ
เฮ้ยตอนนี้ก็ได้นะจริงเนี่ยรอเลยห้องหึ่งก็ไม่ได้ล็อกด้วยสิ แอร์แม่งโคตรเย็นเลยตอนเนี้ย
แอร์ห้องเราก็เย็นเหมือนกัน
เย็ดอยากได้อะไรอะไรอุ่นๆไปปะล่ะ
คืออะไรอ่ะ
เอาอะไรอุ่นๆวะเอาน้ำอะไรอุ่นๆวะล่ะเธอ
ชอบกินน้ำเย็นอ่ะ
เอ้ยพอดีมีแต่น้ำอุ่นอะพอได้ปะล่ะน้ำอุ่นประทังก่อนได้ปะล่ะ
น้ำน้ำอุ่นกินอะ
อะไรนะ
น้ำอุ่นกินเบื่อละ
เย็ดเด้องั้นเอาอะไรแข็งๆไปอมเล่นหน่อยปะล่ะ เอาเหี้ยดีกู เย็ดเด้อนี่อยู่หอเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
อยู่หออ๋อ เรียนอยู่ปะครับเนี่ย
จบแล้วค่ะ
จบแล้วอุ้ยทำงานแล้วดิ รั่วยังไม่ทำ
ทำแล้ว
ทำงานแล้ว
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะครับ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบครับผม พี่พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ให้ทาย
ให้ทายเดี๋ยวผมขอดูหน้าเต็มๆได้ไหมถ้าทายอ่ะ
เห็นแค่นี้ไม่ได้หรอ
ฟึบพี่หันข้างดิ อ่า เรียนจบแล้วก็ประมาณยี่สิบสี่ โอ้โหสุดยอดไม่มีรางวัลอะไรให้ผมเลยเหรอพี่ผมทายถูกขนาดเนี้ย เจโด อือหือคนดีใจเลย ปรบมือให้ตัวเองอะไรนะ
ไปชด ไปชดเหรอ
เปล่าครับผม <laughs> ก็ดีใจไงพี่มีรางวัลให้รางวัลให้คือกดไลค์ไง อืม
เพลงเพชรเขาพูดสำเนียงอย่างนี้เหรอ
ทำไมอ่ะพูดเหน่อพี่ ผมต่อยนะบอกบอกเหน่อผมต่อยนะเนี่ยง้างหมัดนั้นอ่ะ
ขอโทษขอโทษค่ะ
<laughs> พี่อันเนี้ย
ไม่นอนครับเนี่ย
อันนี้คืออะไร
แหวนเหรอ
ไม่ใช่ ต่างหู
ต่างหู
อืม
ทำไมใหญ่จัง
เอ้าพี่ไม่เห็นผมใส่เหรอ
ไม่พออยู่ที่หูแล้วมันดูเล็ก
อ๋อพี่ว่าแบบไอ้เนี่ยมันเล่นอะไรได้ไหม เชื่อไหมพี่ว่ามันว่ามันเล่นมุกได้อันเนี้ย
หมายถึงว่า จริงเหรอ
จริงต่างหูนี่คือเล่นมุกได้นะ
อ่ะลองดูดิ
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยต่างหู อันนู้นนะอันนู้นนะอันนู้นนะต่างประเทศ แล้วต่อไปอ่ะต่างจากนี้อ่ะจะมีแต่พี่ตลอดไปเฮ้ย
อันนี้คือมุกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยแป๊กไอ้เหี้ยแป๊ก
ฝืนไปเปล่า
เอาฝืดเหรอผมเพิ่งเห็นแล้วผมเพิ่งนึกได้แล้วฝืดเหรอ
อุ้ยแต่ว่าเก่งนะเนี่ย
ยังฝืดอีกเหรอ กูเอ้ยจบเลยไม่พี่เบาๆไปแล้วอย่าไปบอกใครนะคือมุกแป๊ก พี่นอนดึกทุกวันปะเนี่ย
ตีสองตีสามอะ
ตีสองตีสามนะคนคนคือคนกรุงเทพทำไมพูดเน่อๆอะ
อยากพูดเนิม
ไม่ใช่อยากพูดเด็กว่าต้องไม่ใช่คนกรุงเทพแต่ต้องเป็นคนต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพ
ไม่พี่แกล้งน้อง
เอาเหรอ ได้ได้ที่แกล้งผมมากระวังนี่นะพี่ระวังนี่นะนี่นี่นี่อันนี้คือมือมือปุ๊บมือแล้วมากลายเป็นหมัดหมัดแล้วกลายเป็นต่อยพี่ได้
โอ้โห
เนี่ย
ใจร้ายว่ะ
เก่งว่าผมอะ เอ้ย
ทำผู้หญิงไม่เก่งหรอก
เก่งคือคือเอาตรงๆว่าคือผมเคยเก่งกับผู้ชายไงต่อยฟันหักสองซี่ผมเลยไม่เก่งก็เลยมาเก่งกับผู้หญิงแทน ถึงกับสายหัวเลยเหรอเนี่ย
ไม่น่ารักแบบ
ไม่น่ารักทำไมอะทำไมอะพี่
จะต่อยผู้หญิงอ่ะคืออะไรอ่ะ
อ๋อเลยไม่น่า เลยไม่น่ารักเลยเหรอ
อืม
ตอนแรกอะตอนแรกน่ารักเหรอ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยนึกด้วยเยดโด
ทำไมต้องใส่เสื้อกระทิงแดงอ่ะ
เอ้าพี่คือต้องให้ผมถอดปะถอดคุยไหม
อุ้ย ถ้าถอดนี่ปัดเลยนะ
อะไรนะ
ถ้าถอดนี่พี่ปัดเลยนะ
เออก็ทำไมจะให้ผมใส่ใส่เสื้ออะไรอะพี่
แค่ถามเฉยๆทำไมมีเสื้อกระทิงแดงด้วย
อ๋อ อ๋อก็อยากใส่เสื้อสีขาวๆให้เหมือนพี่ไง อืม
เปล่าหรอกบังเอิญเปล่า
อะไรนะ
บังเอิญว่าจ๊ะ
ไม่ใช่บังเอิญนะน่าจะเป็นแบบเออพรหมลิขิตโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยแหละ ถึงเสื้อจะสีขาวอะ แต่ตอนเนี้ยผมมองไปทางไหนก็เป็นสีชมพูแล้วพี่
ทำไมอะตาบอดสีเหรอ
อ้าวเหี้ยเย็ดโด กูเอ้ยพี่พี่โหลดแอปนี้มาเล่นนานยังอะ
ที่โหลดมา นานนะแต่ว่า เล่นนานๆทีอะ
ไอ้แสดงว่าผมโชคดีที่เจอพี่
โชคดีเหรอ
อืมแสดงว่าโชคดี
ทำไมอะ
ผมได้มาเจอเนื้อคู่ในนี้
เนื้อคู่
ครับเนื้อคู่ครับ อ่ะไอ้เหี้ยนิ่งสตันไปสามวิ
โถ่เอ้ยนึกว่าจะเล่นมุกอะไรอีก
โอ้โหสตันไปสามวิเลยโอ้โหอะไรครับเนี่ย พี่ไปรู้จักแอปนี้มันมาจากไหนอะ
จากรุ่นน้องอ่ะ
อืม ก็เลยแบบอยากลองเล่นอะไรบ้างอย่างนี้เหรอ
อืม
มีคน
เผื่อจะเป็นเนื้อคู่
เยดโดก็นั่งอยู่ตรงหน้านี่ยังไม่ใช่เหรอเนี่ย
อันนั้นกระทิงคู่หรือเปล่า
แอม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 งั้นต้องถอดกระทิงออกแล้วล่ะเหี้ยต้องเหลือกูอย่างเดียวแล้วล่ะตอนเนี้ย
อย่าอย่าช้าเอ้ย
อ่ะอ่ะไอเอ้าเหี้ยรอเลยแล้ว
เอ้ยไม่เอา
โอ้ยโอ้ยหงายเหยียดกล้องขึ้นเลย
ไม่กล้าดูอ่ะไม่กล้าดูอ่ะ
โอ้ไม่กล้าดูเหี้ยห่างไปไหนเนี่ยนิ้วอะ
นิ้วมันมันเคสมันแบบเล่นเล่นโทรศัพท์บ่อยไง
อ๋อขนาดไม่กล้าดูนี่ตาโตเลยเนี่ย
ไม่กล้าดู
เยส คือแบบพี่เข้ามาเล่นนี่มีคนจีบพี่ปะ
อืม
อืมรู้สึกไงพี่
ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรนี่ถ้านี่ผมเล่นมุกไปรู้สึกอะไรไหม
รู้สึกว่าน้องตลกดีนะ
อ้าวชิบหายแล้ว ไม่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่มั้งอ่ะเนี่ย
โอ้ย
อืมเป็นไงจัดไปอีกสักดอก ยังไม่ได้อีกเหรอ อ้าวชิบหายแล้วเงียบ
อะไรเนี่ย
เออเงียบเงียบเฉยเลย เอ้ยอย่าอย่าเอามาใกล้โทรศัพท์นะพี่หน้าพี่อย่ามาใกล้โทรศัพท์นะ
ทำไมอ่ะ
โดนผมจุ๊บนะอ้าว อืมไอ้เหี้ยมองบนด้วย คือมันไม่ได้สักอันเลยเหรอวะเนี่ย
ได้
เฮ้ยพี่ไว้ผมยาวเหรอ ไม่ตัดสั้นอ่ะ
โอ้ยอยากตัดผมว่ะ
ตัดผมได้นะอย่าตัดใจกันแล้วกันแค่นั้นแหละขอแค่นี้แหละ
เอ๊ะ
อ่าเฮียเบาเบาไปดิเบาไปดิ
เบามาก
อุ้ยพี่ไอ้เฮีย คัน เกาหลังให้ผมหน่อยดิ
ก็เก่า
เกาหลังให้ผมหน่อยดิ
ได้ปะ
เกาหลังสักนิดนึง
อะไรอ่ะ นิ้วเป็นอะไรอ่ะ
อ่าชิบหาย ไอ้เหี้ย อืมยังไม่โดนอีก
นิ้วด้วนเหรอ
เออนิ้วด้วนเออนิ้วด้วนเออ
เออ
อ้าว ค้าง หลุดเชื่อกูฮัลโหลเรียบร้อย หลุด